How about this one?
มาเริ่มเจียวไข่กันเลยค่ะ อันนี้เป็นปริมาณน้ำมันที่เราใช้วันนี้ หนึ่งถ้วยเต็มๆเลยนะคะ เทลงไปเลยจ้า กระทะยังไม่ร้อนแล้วน้ำมันก็ยังไม่ร้อนค่ะ หลังจากนั้นก็นำไข่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ นี่เลยสำหรับเด็กไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ เทลงไปเลย ดูสินิ่งสนิท ดูเหมือนว่าน้ำมันเริ่มหายไปเยอะนะคะ แต่จริงๆยังอยู่เยอะอยู่เลยนะ แต่ว่าอยู่ใต้ไข่ค่ะ แล้วก็กลับด้านหนึ่งรอบ แต่ว่าเรา เละไปหน่อยนะ รอบนี้ แล้วก็พลิกกลับอีกรอบหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะ จริงๆไม่ต้องกลับบ่อยก็ได้นะ แต่ว่ารอบแรกเราทำเละไปหน่อยค่ะ ก็เลยอยากทำให้มันออกมาสวยๆ พอสุกแล้วทั้งสองด้านก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว แล้วมาดูกันว่าน้ำมันจะเหลือแค่ไหนค่ะ เห็นไหมในกระทะน้ำมันเหลือเยอะเลยนะ เยอะกว่าที่เราคิดอีกอะ เต็มเลยค่ะ ถ้าทอดแบบวิธีที่เราเคยทำสมัยก่อนก็ คงกินน้ำมันไปหมดแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเอามาเทใส่ในถ้วย ที่เราใช้ใบเดิมอะค่ะ ก่อนทอดแล้วมาดูว่าเพื่อนๆจะได้เห็นว่าปริมาณน้ำมันเนี่ยมันเหลือแค่ไหนจริงๆ นี่คือน้ำมันที่เราได้จากกระทะนะคะ แล้วก็ยังมีจากที่เราเอาไข่เจียวไปใส่ คือไปกรองไว้น่ะ ก็ได้ออกประมาณอีก สัก ช้อนโต๊ะประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะ แต่ดูจาก before และ after แล้วคือแบบว่า มันหายไปนิดเดียวเองนะ เมื่อกี้เป็นเมนูไข่เจียวของลูกค่ะ รอบนี้จะเป็นไข่เจียวชะอมของคุณแม่ค่ะ แล้วก็ใช้วิธีเดียวกัน น้ำมันที่ใช้ก็น้ำมันเหลือจาก ที่ทอดไข่เจียวไปเมื่อกี้นี่แหละ ขั้นตอนนี้ก็รอนานนิดนึงค่ะ รอน้ำมันออกมาจากไข่ ออกมาเยอะเหมือนกันนะ ดูในภาพสิ รอแป๊บนึง อันนี้คือปริมาณน้ำมันที่เราได้ รอบนี้ฟองจะเยอะนิดนึง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็ลดไปจากเมื่อกี้นิดนึง
คือมันก็ยังมีความมันของการเป็นไข่เจียวอยู่นะ ห้อยตะล่องปองแป่งเลย อืม แปลกใจตรงมันกรอบด้วยอ่ะ คือเราคิดมาตลอดว่า เจียวไข่ต้องแบบว่า กระทะร้อนๆใส่น้ำมันร้อนๆแล้วพอมันร้อนจัดๆแล้วก็มันก็จะฟูขึ้นมา มันฟูแป๊บเดียวค่ะ อันนี้คือแบบ ปกติถ้าไข่เจียวห้าฟองเราจะกินน้ำมันถ้วยหนึ่งใช่ไหม อันนี้ไข่เจียวห้าฟองเราอาจจะกินน้ำมันไปแค่ สองช้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลูกสาวชอบกินก็เลยก็เลยหาวิธีทำ ก็เอามาฝากกันนะสำหรับคลิปนี้ ไปละสั้นๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หิวหิว
How about this one?